ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ต้นไม้มรกต สมบัติแรงเอ ในที่สุด ฉันก็ได้มันมา ขอของต้นไม้มรกต และที่สุดยอดไปกว่านั้นก็คือ มันเป็นขอของต้นไม้มรกตที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี โชคดีเป็นบ้า ที่ได้มาเจอสมบัติแรงเอในที่แบบนี้ แต้มที่ได้จากการสะสมสมบัติ จากเจ้านี่ น่าจะได้เยอะพอควรเลย แรงล่าสุด มู่ฟาน หนิงเลี่ยน ฮัวลี ฮัวลีกำลังไล่ตามฉันเป็นอันดับที่สองไปอย่างติดๆเช่นเคย ตราบใดที่ฉันและมู่ฟาน ยังคงรักษาอันดับหนึ่งและสองไว้ได้ พวกเราจะต้องชนะการทดสอบของอาณาเขตมอนสเตอร์ปีนี้อย่างแน่นอน ป่าหน้าผี เป็นสถานที่อันตรายมาก ขนาดขุนพลระดับสูงที่เข้าไปด้วยกันเป็นกลุ่ม ยังแทบจะรอดออกมาไม่ได้ เขาอยู่ในป่าหน้าผีมานานขนาดนี้ ฉันมั่นใจว่าป่านนี้โซฟานคงจะตายแล้วแน่ๆ น่าเสียดาย ที่ฉันไม่ได้ฆ่าเขาด้วยตัวเอง แต่อย่างน้อย ฉันก็จะล้างแค้นให้อาจารย์และรุ่นน้องของฉันได้ ปีนี้ พวกเราไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นผู้ชนะในอาณาเขตมอนสเตอร์เพียงอย่างเดียว แถมยังได้ฆ่าอัจฉริยะคนอื่นๆอีก ครั้งนี้ท่านเฉียวจะต้องครอบครองกิลด์และค่ายทั้งหมดเอาไว้ได้แน่ เอ้ย นั่นอะไร เฮ้อ มอนสเตอร์แรงเอระดับสูง ราชาตัวต่อหน้าผี ทำไมถึงได้ออกมาจากเขตป่าหน้าผีกันล่ะ โอ้ย ฉันต้องหนี เจ้ามนุษย์น่ารังเกียจ ฉันจะฆ่าแก ราชาตัวต่อหน้าผีกำลังพยายามจะฆ่ามนุษย์ หรือว่า นี่จะเป็นฝีมือของโซฟาน เจ้าหมอนั่นอยู่ในป่าหน้าผีนานขนาดนั้น แต่ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกัน แถมตอนนี้ เขายังออกจากป่าหน้าผีไปได้อีก เฮ้ย จะโชคดีเกินไปแล้วนะ โซฟาน หนีออกจากป่าหน้าผีไม่ได้จริงๆด้วย แต่ว่า อ้าวโซฟาน แกโชคดีมากนะ ที่สามารถหนีออกมาจากที่นี่ได้ ช่างน่าอนาถจริงๆ ที่แกต้องมาเจอกับฉันอีก ถ้าจะโทษก็โทษโชคร้ายของแกเถอะนะ สุดท้ายแล้วแกก็ต้องกลับมาตายด้วยน้ำมือของฉัน ถ้าฉันสามารถจุดระเบิดใกล้ๆแกได้ ราชาตัวต่อหน้าผีจะต้องสังเกตเห็นแสงแน่ และเมื่อตัวต่อหน้าผีฆ่าหมอนั่นเสร็จ ฉันจะหั่นศพของมันเป็นส่วนๆแล้วห่อกลับไปฝากอาจารย์ของฉัน ตายซะ โซฟาน ราชาตัวต่อหน้าผี บอกว่าหนิงเล่นอยู่แถวๆนี้นี่ ตราบใดที่ฉันยังร่วมมือกับเขา และแกล้งทำเป็นว่าหนีอยู่ หนิงเลี่ยนจะต้องทำอะไรสักอย่างในตอนที่เห็นว่าฉันวิ่งหนีอยู่แน่ ทางนั้น เจอแล้ว มันอยู่ทางนั้น ด้วยเสียงและแสงจากระเบิด ราชาตัวต่อหน้าผีจะต้องสังเกตเห็นเขาแน่ๆ โซฟาน คราวนี้แกได้ตายแน่ โอ้ เกิดอะไรขึ้น บ้าเอ้ย ไม่คิดเลยว่าเจ้าราชาตัวต่อหน้าผีจะพ่นพิษออกมาในบริเวณกว้างขนาดนี้ ฉันเองก็เลยต้องติดอยู่ในนี้ไปด้วย เฮ้ย น่ากลัว สมกับเป็น monster rank A ระดับสูงจริงๆ แต่ด้วยพิษจำนวนมากขนาดนี้ โซฟานจะรอดไปได้หรือเปล่า ตราบใดที่ฉันซ่อนอยู่ตรงนี้ ราชาตัวต่อหน้าผี คงไม่มีทางสังเกตเห็นฉันได้แน่ ฉันจะออกไปตามหาศพของไอ้หมอนั่น หลังจากหมอกจางลง และระบายความโกรธกับร่างของมัน เฮ้ย เฮ้ย ใครนะ <laughs> เจอกันอีกจนได้นะ หนิงเลี่ยน หลบเร็วดินี่ ฉันคิดว่า เธอจะโดนพลังดาบของฉันเข้าไปเต็มๆแล้วซะอีก <laughs> รู้สึกเป็นไงบ้างที่ตัวเองโดนซุ่มโจมตีกลับแบบนี้ ไอ้โซฟาน แก แกหาฉันเจอได้ยังไง แกสามารถหาตำแหน่งของฉันได้เร็วขนาดนี้ ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแกถึงหนีออกมาจากป่าหน้าผีได้ ตอนนี้นะ แกไม่ต่างจากคนที่ตายแล้วสักนิด แต่แกกลับเลือกที่จะโจมตีฉันและที่จะหนีไป ราชาตัวต่อหน้าผี ยังคงตามล่าแก ถ้ามันเห็นสัญญาณไฟนี่อีกไม่นานมันก็จะมาถึง ถ้าอยากจะฆ่าฉันนักละก็ ฉันเองก็จะลากแกไปตายด้วย โซฟานดูนั่นสิ ราชาตัวต่อหน้าผีมารับวิญญาณของแกแล้ว เอาละมาดูกันว่าใครจะตายก่อนกัน โอ้อะไรกัน รู้สึกเหมือนกับว่าราชาตัวต่อหน้าผี กำลังทำตามคำสั่งของไอ้หมอนั่นอยู่เลย เป็นไปได้ยังไง ทำไมมนุษย์กับ monster rank A ระดับสูงถึงได้ โอ้โซฟาน แกน่ากลัวจริงๆ อาจารย์พูดถูก ในอนาคตเขาจะเป็นตัวปัญหาของหลักท่านมู่เฉียว ไม่ได้ ฉันต้องติดต่อมู่ฟานและบอกให้ระวังเอาไว้ เครื่องมือสื่อสารของมนุษย์นั่นถูกทำลายแล้ว หมอกพิษของฉัน สามารถป้องกันการสอดคล้องจากภายนอกได้ ทุกอย่าง เป็นไปได้อย่างราบรื่น เพราะความช่วยเหลือจากราชาตัวต่อ ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะช่วยฉันอยู่จริงๆนะหนิงเลี่ยน เธอคงไม่คิดสินะว่าเรื่องทั้งหมดจะต้องมาลงเอยแบบนี้ อ้า คุณค่าขุนพลระดับสูงเป็นครั้งแรก ได้รับ status point บวกสิบ ตรวจพบสมบัติ rank A กำลังดำเนินการตรวจสอบ ฉันขอรับของขวัญพวกนี้ไว้แล้วกันนะ อันดับหนึ่ง มู่ฟาน อันดับสอง หนิงเลี่ยน อันดับสาม ฮัวลี จู่ๆอันดับสองก็เปลี่ยนไปเป็นชื่อของโซฟาน คะแนนอันดับหนึ่ง มู่ฟาน อันดับสอง โซฟาน อันดับสาม ฮัวลี เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นข้างในกันแน่ เฮ้ย ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ทิ้งศพไว้ที่นี่ไปก็ไม่ได้อะไร ทำไมพวกเราไม่ อ๋อ พวกเราเป็นตัวต่อหน้าผี ไม่กินมนุษย์กันหรอกนะ แต่อย่างว่าฮ่าฮ่า งั้นเราทิ้งไว้ที่นี่ก็แล้วกัน เราทำเพื่อ monster ตัวอื่นๆโดยการทิ้งศพไว้ตรงนี้ ยังไง monster ก็ยังเป็น monster อยู่วันยังค่ำ จะเชื่อใจพวกมันไม่ได้ แต่ด้วยสัญชาตญาณไข่สีเทา บนตัวของพวกมันราชาตัวต่อ จะไม่มีทางทรยศฉัน การมี monster rank A ระดับสูงคอยช่วยอยู่นี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ผู้หญิงคนนี้มีของติดตัวเยอะเหมือนกันแฮะ โอ้ นี่มันคืออะไร ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เธอจะใส่อะไรแบบนี้ โอ้โรคจิตชัดๆ คะแนนและไอเทมจากหนินเลี่ยน ช่วยให้ฉันกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับสอง อันดับคะแนนหนึ่งมู่ฟานสอง โซฟาน ฉันจะล่าหมูฟานเป็นคนต่อไป ทันทีที่ฉันฆ่าหมูฟานสำเร็จ อันดับหนึ่งจะกลายเป็นของฉัน และแผนทั้งหมดที่เจ้าพวกนั้นวางไว้ก็จะกลายเป็นเรื่องสูญเปล่า ราชาตัวต่อหน้าผี พอจะช่วยไปส่งฉันหาคน ผู้เล่นคนอื่นในอาณาเขต monster อีกได้ไหม ได้สิ ถ้าต้องการออกไปข้างนอก ป่าหน้าผี เพื่อช่วยเหลือเจ้าไม่เป็นปัญหาเลย เจ้าสามารถสั่งฉันได้ และลูกของฉันให้ทำอะไรก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ แต่ฉันขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่ง แนะนำ ณ ตอนนี้ ไม่มี monster ตัวไหนในอาณาเขต monster รู้ว่าพวกเรากำลังร่วมมือกันอยู่ อีกอย่างมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก ฉันคิดว่าถ้าเจ้าออกไปด้วยตัวเองจะดีกว่าหรือเปล่า ทุกคนกำลังจับจ้องเจ้าอยู่ ถ้าพวกเราไปตามช่วยเหลืออย่างเงียบๆ ของเมื่อใช้วิธีนี้แล้ว อะไรมันก็จะง่ายกว่า ฮึม ราชาตัวต่อหน้าผี เป็น monster ที่ฉลาดมาก และยังมีไหวพริบอีกด้วย ต้องขอบคุณเจ้าไผ่สีเทา ที่ช่วยทำให้เขาสงบลง ไม่เช่นนั้นป่านนี้ราชาตัวต่อ คงได้ตามไล่ฉันอย่างไม่ยอมเลิกลาอยู่แน่ๆ ก็ได้ เอาตามนั้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมชื่อของหนิงเลี่ยน ถึงได้หายไปจากตาราง เกิดอะไรขึ้นกับเธองั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าโซฟานยังไม่ตาย และย้อนกลับมาฆ่าเธอ แล้วเอาไอเทมทั้งหมดไป อืม ดีกัน ชีเจิ้น ดูเหมือนว่าคนที่นายพูดอยู่ตลอดจะตายแล้วนะ ไอเทมและคะแนนที่เธอมีอยู่ กลายเป็นของที่ช่วยทำให้ประโยชน์กับโซฟานน่าประทับใจ <laughs> ผอ.นายไม่ควรจะดีใจกับเรื่องนี้นะ ราชาตัวต่อเป็นศัตรูที่ต่อกรได้ยากที่สุดในเขตอาณาเขตมอนสเตอร์ หนิงเลี่ยนตายเพราะฝีมือของราชาตัวต่อหน้าผี โซฟานจะต้องเป็นรายต่อไป ฉันมั่นใจว่าอีกไม่นาน ชื่อของเขาก็จะหายตามไปด้วย โอ้ โซฟาน เขายังมีชีวิตอยู่ และเขาดูไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยนะ เฮ้ย ราชาตัวต่อหน้าผีกำลังไล่ตามเขาอยู่ เอ้ย แต่ดูเหมือนว่า มันอยากจะไล่ตามเขาอยู่เลย แปลกจริงๆ เฮ้ย ไอ้โซฟาน หมอนั่นยังไม่ตายจริงๆด้วย เฮ้ย หนิงเลียดพลาด เฮ้ย พลาดท่าให้มันเหรอเนี่ย เหมือนตอนนี้ มันไม่คิดจะไล่ตามหมอนั่นไปแล้ว ไอ้เจ้าหมอนั่น ดีกันที่เฉิน สิ่งที่คุณหวังว่ามันจะเกิดขึ้น ดูท่ามันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ โซฟาน ทำให้ฉันทึ่งได้อยู่ตลอดเลย ดีกัน เราเริ่มจากที่นายมาที่นี่ ทั้งนายและผู้ชายคนนั้น ช่วยเหลือ นายได้รับคำแนะนำจากท่านประธาน อย่างน้อยๆ พวกนายก็ควรจะสำนึกในบุญคุณของเขาบ้าง แต่ตอนนี้ ฉันขอเตือนพวกนายทุกคนไว้ก่อน อีกไม่นาน พวกนายจะต้องพบจุดจบถ้ายังดื้อด้านกันอยู่ เฮ้ย ผอ.ดูสิง ฉันไม่เข้าใจว่านายพูดเรื่องอะไรอยู่ ฉันเคารพทางสมาคมค่ายฝึก เอ้ย และท่านประธานมาโดยตลอด ที่ดูสิง แกนี่มันทั้งโง่ทั้งทื่อจริงๆ กฎของที่นี่มันไม่มีอะไรตายตัวมาตั้งแต่แรกแล้ว เฮ้ย สำนึกบุญคุณของพวกเขาไปแล้วฉันจะได้อะไรวะ ไอ้เจ้าโชฟาน เป็นภัยกับพวกเราจริงๆ ฉันจะต้องฆ่ามัน ในช่วงที่อยู่ในอาณาเขตมอนสเตอร์ให้ได้ โอ้ย เครื่องมือสื่อสารพิเศษกำลังสั่น คนคนนั้นกำลังเรียกหาเราอยู่ ไม่อยากเชื่อเลยว่า เขาจะใช้เครื่องมือสื่อสารพิเศษ ตอนนี้ต้องมีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นแน่ ข้าไอ้โซฟานนะสิ คะแนนของโซฟาน พุ่งขึ้นไปเป็นอันดับสอง เท่าที่ฉันรู้มา ไอ้หมอนั่นอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยนะ ช่างอัจฉริยะจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนคนนั้นถึงอยากฆ่าเขา เฮ้ย อัจฉริยะจริงๆเลย เฮ้ย ลู่หง มีอะไรผิดปกติ นะมันผิดปกติเกิดขึ้นกับคะแนนอันดับหนึ่ง ลู่หง มีอะไรผิดปกติ เกิดขึ้นกับคะแนนอันดับงั้นเหรอ เฮ้ย เห็นนายเอาแต่มองมันตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว เราต้องล่ามอนสเตอร์ เพื่อทำคะแนนแซงมู่ฟาน และหนิงเลี่ยนอยู่นะ หัวหลี มีบางอย่างผิดปกติ เอ้ย บางอย่างแปลกๆ เกิดขึ้นกับตารางคะแนนเหรอ มันคืออะไร ตั้งแต่มีการเปิดอาณาเขตมอนสเตอร์มา อันดับคะแนนที่โชว์โชว์ขึ้น ไม่เคยเกิดข้อผิดพลาด เฮ้ย ครั้งนี้ระบบมันรวนไปจริงๆ แต่ว่าคะแนนอันดับสองจู่ๆมันก็เปลี่ยนไป เด็กหนุ่มโซฟานขึ้นเป็นอันดับสองเหรอวะ เอ้ย แล้วทำไมคะแนนของหนิงเลี่ยนถึงได้หายไป เป็นไปไม่ได้ ไหนว่าเธอถูกโซฟานฆ่าตาย เอ้ย เป็นไปได้ไหม ว่าเธอจะถูกโซฟานฆ่า เอ้ย อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ลำธารบนภูเขาก็ได้ หัวหลี ท่านประธานบอกบางอย่างกับนายมาใช่ไหม นายรู้หรือเปล่าว่า monster ที่อยู่ข้างในลำธารบนภูเขาน่ะเป็น monster แบบไหน ผอ.ไม่ได้บอกข้อมูลเกี่ยวกับมัน เขาแค่บอกว่า ถ้าเราต้องการฝึกฝนตัวเอง ให้พวกเราไปที่ลำธารบนภูเขา และสู้กับสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ข้างใน ถ้าเราสามารถกลับออกมาจากลำธารบนภูเขาได้อย่างปลอดภัย เราจะได้คะแนนจำนวนมาก ซึ่งอาจจะทำให้เราขึ้นไปอยู่ที่อันดับหนึ่งเลย ฉันอ่านหนังสือทุกเล่มในสมาคมมาหมดแล้ว แต่ในนั้น มีข้อมูลเกี่ยวกับลำธารบนภูเขาอยู่น้อยมาก มันบอกเอาไว้ว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในลำธารบนภูเขา เป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับที่สุด ซึ่งสามารถทำให้เราเปลี่ยนระดับได้ เปลี่ยนเป็นเทพสงครามได้ หนานเจียน หรือว่า หรือว่าเขาเองก็จะไปที่ลำธารบนภูเขาเหมือนกัน เอ้ย ใครกัน กล้าดีนัก ที่มาซุ่มโจมตีพวกเรา เอ้ย ฉันสัมผัสพลังออร่าของมันไม่ได้เลยวะ เอ้ย เป็นแกเองเหรอ อยู่ถึงระดับขุนพลผู้เชี่ยวชาญระดับสูง แต่ต้องมาซุ่มโจมตีศัตรูของตัวเอง มันน่าสมเพช <laughs> ในอาณาเขตมอนสเตอร์แห่งนี้ ไม่ว่าใครก็ไม่ควรประมาท ถ้าจะโทษ ก็โทษตัวเองเถอะ ที่ไม่ระวังตัวเองเอาไว้ให้ดี เหมาะเจาะพอดีเลย ฉันเองก็อยากจะเข้าไปในลำธารบนภูเขาเหมือนกัน ฉันต้องการคะแนนจำนวนมาก เพื่อรักษาอันดับหนึ่งในการทดสอบอาณาเขตมอนสเตอร์นี้เอาไว้ และพวกแกทั้งคู่ก็คือบันไดให้ฉันก้าวข้ามขึ้นไป เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ พวกมันหายไปแล้ว ยังไม่แปลกใจหรอกนะ ยังไงซะ พวกมันก็เป็น top เฮ้ย พวกมันก็เป็น top ten ในรายชื่อที่ว่าเทพสงคราม มาดูจากการนี้โดยทิ้งไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้แบบนี้ คงจะใช้เครื่องมือป้องกันตัวหรืออะไรสักอย่าง เพื่อหนีออกไปจากที่นี่ อ๋อ อ๋อ เออ ที่นี่มัน เอ้ย ทำไมเราถึงจู่ๆ เราถึงได้มาโผล่ที่นี่เล่า และไอ้มู่ฟานล่ะ เจ้ามู่ฟานไปไหน <laughs> พวกคุณกำลังวิ่งหนีอะไรกันอยู่ โอ้ย ลำธารลวงตาของอาณาเขตมอนสเตอร์ ลำธารลวงตาของอาณาเขตมอนสเตอร์ มันเป็นที่แบบไหนกันนะ